ชื่อปัฐนะครับอายุ 34 ปี ถ้าคนกลัวเจ็บมันจะนิดนึงแค่ตอนฉีดยาชา ก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าคุ้มฮะ <laughs> หนึ่งก็พึงพอใจกันค่อนข้างมากฮะผู้ชายเนาะเหนื่อยมันไม่แต่งหน้าอยู่แล้วมันก็หลักๆมันก็เซ็ตผม นี่ครับพอผมเราขึ้นมาเยอะขึ้นมันก็เล่นกับหัวตัวเองได้มากขึ้นมันก็ดู enjoy กับชีวิตมากขึ้นนะ ก็พี่ๆน้องๆคุณหมอเองก็น่ารัก friendly นะฮะดูใส่ใจในหลายๆรายละเอียดเนาะอย่างตอนที่ฉีดยาชาที่คุณหมอคงรู้ว่าฉีดยาชามันเจ็บนะฮะเขาจะมีคนมานวดให้นะเหมือนหลอกล่อเราหน่อยๆเปลี่ยนโฟกัสเราหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกดีฮะรู้สึกว่าใส่ใจดี ก็ตอนแรกผมลังเลเหมือนกันเนาะแต่หลังจากหลายๆข้อมูลที่หาแล้วก็หลังจากผ่านประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยคือผมว่ามันคุ้มมากคือเรียกว่ามันไม่ได้ซื้อแค่ผมนะ มันซื้อความมั่นใจอ่ะ ในหลายๆเรื่อง แล้วก็เรียกว่าเป็น ความสุขหนึ่งของผู้ชายที่ได้ สนุกกับทรงผมตัวเองเพิ่มขึ้นครับ ครับ มาเลยครับคุ้มครับ